ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขของอีกหลายๆคนที่ได้เห็นความสำเร็จของลูกชายลีโอ แฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ต่างจดจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี วันนี้ก็จะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของลูกชายลีโอ และปีนี้นะครับ น้องลีโอจะไปฉลองวันคล้ายวันเกิดที่จังหวัดปทุมธานี และสถานที่ต้องรอน้องลีโออัปเดตอีกครั้งนะครับ และจะมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่าน รวมทั้งคนในวงการบันเทิง ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องลีโอนะครับ และล่าสุดที่ผ่านมาน้องลีโอได้อวยพรวันเกิดวันนี้ด้วยเช่นกัน เจ็ด สิงหาคม เข้มแข็งและอดทนในทุกๆเรื่อง ขอให้ในทุกๆวันเป็นวันที่ดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มิตรภาพที่ดี การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง แฮชแท็ก สุขสันต์วันเกิด นายลีโออธิป และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ของน้องลีโอ ต่างเข้ามาอวยพรให้กับน้องลีโอ มากมายหลายท่านเลยทีเดียว และคุณผู้ชมจะได้เห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้ร่วมอวยพร วันคล้ายวันเกิดให้กับน้องลีโอนะครับ และแม่เพนนะครับ ก็ยังได้โพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดด้วยเช่นกัน และระบุใจความว่า สุขสันต์วันเกิดลูกรัก อาทิตย์โสดา ลีโอ ไม่ว่าจะโตขึ้นอีกกี่ปี ก็ขอให้ลูกคนนี้มีแต่ความสุข และสิ่งดีๆ แบบนี้ตลอดไป ขอให้หนูเติบโตอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง งดงามทั้งร่างกายและจิตใจ ร่าเริงแจ่มใส และเป็นที่รักของทุกๆคน แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณของขวัญที่ดีที่สุด รักลูกมากๆ นะเจ้าตัวน้อย และถือว่าเป็นการครบรอบวันเกิด สิบเก้า ปี ที่มีความสุขอีกปีนะครับ ของน้องลีโออาทิตย์ และน้องลีโอนะครับ ยังใช้ เฟซบุ๊ก อาทิตย์โสดาลีโอ อวยพรวันคล้ายวันเกิดด้วยเช่นกัน สุขสันต์วันเกิดนะตัวเอง กายใจดี อดทนเข้มแข็ง ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น มีความสุขและรอยยิ้ม เติบโตเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น และมีความสุขในทุกๆวัน แฮชแท็ก ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ผมมีวันนี้ Happy Birthday สิบเก้า ปีเต็มแล้วนะ และนี่ก็คือคำอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเองของน้องลีโอนะครับ เป็นหนุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม และน้องลีโอ ก็ยังมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เข้มแข็ง และอดทน ตัดสินใจด้วยตนเองอย่างมีสติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และเป็นรอยยิ้ม และความสุขที่ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับมีความสุขตามไปด้วย คือก้อนแห่งความสุขพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านที่เฝ้าดูการเจริญเติบโตของหนุ่มคนนี้นะครับให้เห็นการเจริญเติบโตในทุกๆเรื่องคอยดูความสำเร็จของเขาอยู่ไม่ห่างผ่านช่องทางโซเชียลอยู่ทางบ้านนะครับและทุกๆคนที่คอย support ยังเป็นแรงพลังและคอยดูแลคอยผลักดันอย่างดีตลอดเรื่อยมานะครับเป็นปีที่อายุครบ สิบเก้า ปีกับความสำเร็จต่างๆในชีวิตคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในวันเกิดปีนี้นะครับผมก็ขอให้น้องลีโอมีความสุขมากๆขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดและปีต่อๆไปด้วยนะครับความเจริญความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็นที่รักของ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้ตลอดไปเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนมีความสุขมากๆนะครับคือวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สิบเก้า ปีของน้องลีโอในปีนี้ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ